โอเค พร้อมครับผม มา Nike Phantom จี เอ็กซ์ จี เอ็กซ์ นะ โอเค สวัสดีเพื่อนๆในช่อง YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเองทุกๆคนนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่กำลังติดตามรับชมอยู่ใน Facebook Fanpage รองเท้าฟุตบอลกันเองทั้งสองแฟนเพจด้วยนะครับ วันนี้ได้เวลาที่จะมารีวิวเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ Nike Phantom จี เอ็กซ์ นะครับ เป็นรุ่นของสี ขาวเขียวมิ้นท์นะครับ สีขาวเขียวมิ้นท์ นะครับ ตอนนี้ดูในกล้องอาจจะมองบางคนอาจจะมองเป็นสีฟ้านะ แต่ผมต้องบอกไว้ก่อนว่าคู่นี้มันเป็นสีขาวแล้วก็บริเวณด้าน ส้นเท้าต่างๆ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นสีเขียวมิ้นท์นะครับ ไม่ใช่สีฟ้านะ เป็นสีเขียวมิ้นท์นะครับ ก็ รองเท้ารุ่นนี้นะครับ สีนี้นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ รีวิวตัว upper ให้เห็นกันแบบชัดๆ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รายละเอียดต่างๆของตัวรองเท้ารุ่นนี้บอกไปแบบชัดๆแล้วนะครับ สามารถเข้าไปดูได้ที่ YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเอง ใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อสามารถสั่งซื้อได้นะครับ มีขายไซส์ สามสิบแปดถึงสี่สิบห้า นะครับ ย้ำว่า สามสิบแปดถึงสี่สิบห้า นะครับ ขออภัยด้วยไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับ โอนเงินเท่านั้นส่งของนะครับ ส่งของจริงๆ ส่งจริงได้จริงได้ทุกคนไม่มีโกงนะครับ ไม่มีการโกงใดๆเลยนะครับสำหรับร้านนี้นะ ไม่มีโกงเลยนะครับอ่ะตอนนี้เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูกันนะครับ เจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับอ่ะแต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไปรีวิวเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ ใครที่เข้ามาดูในช่อง YouTube ตอนนี้แล้วนะครับ ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับ ก็ขอฝากกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยกันแล้วกันนะครับหนึ่ง Subscribe ของทุกๆคนเป็นกำลังใจให้ผมอย่างมากๆเลยนะครับ ยิ่งมากๆเลยด้วยซ้ำนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับแอบคราวนี้ มาเรามารีวิวในการสวมใส่เจ้าตัวรองเท้าคู่นี้ให้ดูกันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นไซส์เบอร์ สี่สิบเอ็ด นะครับ ไซส์ของมันของมันเลยก็คือ ยู เอส แปด ยู เค เจ็ด นะครับ อี ยู อาร์ สี่สิบเอ็ด แล้วก็ ซี เอช เอ็น สองหกศูนย์ นะครับ ก็เป็นไซส์ที่ผมสวมใส่ทุกๆครั้งนะครับ คือที่ไม่ได้ดูป้ายไซส์เพราะว่ามันเป็นไซส์ที่ตัวเองใส่อยู่แล้วก็เลยรู้ว่า คู่นี้มันเป็นไซส์เท่าไหร่นะครับ จริงๆไม่ได้ท่องอะไรมานะ แต่มันเป็นไซส์ที่ผมเองใส่ปกติอยู่แล้วนะครับ ก็ ใครที่เป็นติดตามรีวิวผมมานานๆนะครับ ก็จะรู้ว่าผมเองอ่ะจะใส่รองเท้าเบอร์ สี่สิบเอ็ด นะครับ ในการสวมใส่ในการรีวิวตลอดตลอดเลยนะครับ ก็เพื่อจะให้ทุกคนได้รู้ว่า ถ้าเราใส่ตรงไซส์มันจะแน่นไปหรือเปล่า มันจะหลวมไปไหม หรือว่ามันต้องเผื่อไซส์บวกไซส์เพิ่มอะไรยังไงนะครับ แต่รองเท้าเกือบจะทุกคู่นะครับ ช่วงหลังๆในรอบหลายๆปีนะ รองเท้า ทำออกมาได้ตรงไซส์นะครับ แต่คำว่าตรงไซส์อ่ะมันจะ oversize หรือว่า ปลายเท้ามันจะเหลือมากเหลือน้อยเท่าไหร่ มันก็แล้วแต่ว่ารูปทรงของตัวรองเท้าอ่ะมันเป็นยังไงนะครับ บางบางไซส์บางยี่ห้อบางแบรนด์นะครับ ก็ ทรงปกตินะครับ แต่ อ่าไม่ใช่ดิไซส์ปกติไซส์รองเท้าปกติเลย แต่ทรงของเจ้าตัวรองเท้าอ่ะมันออกจะเรียวๆไปด้านหน้านิดนึง มันก็เลยทำให้บริเวณด้านหน้าเท้าเหลือช่องว่าง มากขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้ตัวนี้นะครับ เอาตัวนี้นะ เดี๋ยวจะมาใส่ให้ดูว่าไซส์มันจะเป็นยังไง แล้วความรู้สึกว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างเวลาสวมใส่นะครับ จริงๆแล้วรองเท้ารุ่นนี้ผมเองใส่มาแล้วค่อนข้างที่จะมาหลายหลายสีใช่ไหมอ่ะ ก็ไม่พูดมากใส่เลยก็แล้วกันนะครับ เป็นอีกหนึ่งสีนะครับที่หลายๆคนอยากจะเห็นว่า เมื่อใส่แล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ อยากจะเห็นว่า สินค้าของผมมันเป็นยังไงนะครับ บอกไว้ก่อนว่ารองเท้าที่เห็นอยู่ตอนนี้นะ ไม่ใช่ของแท้นะครับ บอกไว้เลยว่าไม่ใช่ของแท้นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะได้นะครับ แล้วเข้าใจว่าเป็นของแท้กระผมต้องขออภัยไว้ด้วยที่นี้ด้วยกันแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นสินค้างาน Top Mirror นะครับ บอกไว้เลยนะครับ เป็นสินค้างาน Top Mirror นะครับ ก็ ใส่เลยนะครับ จากนั้นก็ผูกเชือกรองเท้านะครับ ตามปกติเลย อ่า อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับ อีกข้างหนึ่งนะครับ เราก็ขยับเชือกรองเท้าออก นะครับ จริงๆมันจะมีเชือกรองเท้าซ่อนอยู่ด้านในอีกหนึ่ง หนึ่งคู่นะ แต่มันขยับ ขยับไม่ได้นะครับ เพราะมันซ่อนอยู่ข้างใน มันถูกตัว upper ตัวนี้บังไว้นะครับ ก็ ใส่เลยนะครับ อืม ความรู้สึกนะครับ ก็ใส่แล้วก็จะพอดีกับเท้าเลยนะครับ ไม่หลวมไปไม่แน่นไปนะครับ ก็จะพอดีกับไซส์ที่เราใส่ เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยแล้วนี่ ความรู้สึกนะครับใส่แล้ว พอดีเท้าเป๊ะเลยนะครับไม่หลวมไม่คับ เกินไปนะครับจะพอดีเท้าเป๊ะเลยนะครับ อ่าผมขอขยับมานิดนึงอ่านี่ นะครับบริเวณ ข้างเท้าต่างๆนะครับ ก็ พอดีกับเท้าเป๊ะเลยนะครับพอดีกับเท้าเป๊ะเลย ด้านหน้าเท้าจะเหลืออยู่ประมาณ ปลายนิ้วก้อยแค่นี้เองนะครับด้านหน้าเท้านะ นะครับ เหลือประมาณนี้นะครับด้านหน้าเท้า ก็ถือว่าไม่เหลือเหลือไม่เยอะนะ ค่อนข้างที่จะเต็มหน้าเท้าเลยนะครับ ส่วนหลังเท้านะครับก็แนบชิดกับ ก็แนบชิดกับตัวเท้าทั้งหมดเลยนะครับด้านส้นเท้า นี่ นะครับขอบ ตรงด้านหน้านะครับก็รัด รัดเท้าทั้งหมดเลยนะครับ รัด รัดหมดเลยนะครับ ก็คือพูดง่ายๆก็คือตัวนี้ผมใส่ไซส์สี่สิบเอ็ดนะครับ ใครที่เท้าเบอร์สี่สิบเอ็ดนะก็ สามารถสั่งซื้อตรงๆตรงๆไซส์ได้เลยนะครับไม่ต้องเผื่อไม่ต้องอะไรนะครับ ก็จะพอดีเท้าแบบนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหมอ่า ความรู้สึกนะครับน้ำหนัก เบาไหมเบานะครับเมื่อสวมใส่แล้วก็เบาเลยทีเดียวนะครับทั้งๆที่น้ำหนักของเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้น่าจะอยู่ที่ประมาณสองร้อยนิดๆนะครับสองร้อยกรัมนิดๆก็ถือว่าไม่ไม่ ไม่หนักนะครับไม่หนักเมื่อสวมใส่อยู่บนเท้าแล้วรู้สึกว่าเบาด้วยซ้ำนะครับ อ่า นี่ ความรู้สึกก็ ตอนนี้นะรู้สึกไม่บีบเท้านะครับ ไม่ไม่ปวดเท้าไม่ ใส่แล้วไม่รู้ใส่แล้วรู้สึกว่า พอดีเท้านะครับใส่แล้วรู้สึกพอพอดีเท้านะครับอ่าเดี๋ยวยืนให้ดูนะ นี่ ด้านหน้าเท้านะครับ ด้านหน้าเท้านะครับ ข้างเท้าด้านนอกนะครับนี่ สีนะครับเป็นสีเขียวมิ้นท์นะสีขาวด้านหน้าเท้าจะเป็นสีขาวสัญลักษณ์ไนกี้สีดำแล้วก็มีสัญลักษณ์ไนกี้ด้านหน้า สีม่วงนะครับส่วน ตัวที่เป็นคอล่าที่เป็นสีเขียวมิ้นท์นะครับก็จะเป็นวัสดุผ้านะครับเป็นวัสดุผ้าทั้งหมดเลยนะครับ นี่ ข้างเท้าด้านนอกนะครับ ข้างเท้าด้านใน ข้างขวานะครับเท้าขวา นี่ชุดพื้นปุ่มนะครับ ปุ่มเป็นปุ่มปลายปุ่มสีม่วงนะครับสีม่วงอมชมพูนะครับ พื้นเป็นลักษณะของพื้นสีดำแล้วก็มีลายจุดสีขาวเล็กๆนะครับ ข้างเท้าด้านในนะครับ พื้นแล้วก็ปุ่มนะครับ แล้วก็มีเส้นเทคโนโลยีเพื่อรองรับน้ำหนักนะครับ Enginity Line เป็นเส้นสีฟ้าๆนะครับ บนพื้นรองเท้านะครับนี่ ด้านส้นเท้านะครับนี่ ทั้งสองข้างจะไม่เหมือนกันนะครับ ข้างขวาจะมีข้างขวาจะเป็นสัญลักษณ์ Nike นะครับ ส่วนข้างซ้ายจะเขียนคำว่า Phantom จี เอ็กซ์ นะครับอ่าอันนี้เป็นลักษณะของตัวพื้น ให้ดูอีกรอบหนึ่งนี่นะครับ ตอนนี้ใส่อยู่แล้วก็ยืนอยู่นะครับ ในความส่วนตัวนะครับ ในความรู้สึกส่วนตัวของผมนะรองเท้ารุ่นนี้ผมชอบอยู่อย่างหนึ่งคือ ชอบตัวพื้นนะครับ ชอบพื้นของมัน ชุดพื้นแล้วก็ปุ่มนะครับ ผมชอบมากๆ เพราะว่าหนึ่งจำนวนปุ่มที่มันมีเยอะนะครับรองเท้ารุ่นนี้มีปุ่มอยู่ทั้งหมด สิบสาม ปุ่มนะครับ มีทั้งแบบกลมแบบปุ่มดาวกระจาย ปุ่มใบมีดนะครับ มีมีมีปุ่มทุกรูปแบบเลยนะครับ ซึ่งปุ่มในความความที่มันมีเยอะนะครับ มันก็จะช่วยรับน้ำหนักที่กระจายลงบริเวณพื้นรองเท้าได้ดีนะครับ แล้วก็จะช่วยจิกเกาะหญ้าได้ดีด้วยนะครับอ่าอันนี้คือข้อดีของมันนะสองมันมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Enginity Line นะครับ ซึ่งมันจะเป็นเส้นสีฟ้าอยู่บริเวณตัวพื้นรองเท้าเกือบจะทั้งหมดนะครับ ซึ่งเส้นสีฟ้าตัวเนี้ยมันเป็นเส้นที่เป็นเป็นเหมือนกับอ่าเส้นที่นูนขึ้นมาจากตัวพื้นนะครับ มันเหมือนกับเป็นปุ่มปุ่มหนึ่งแบบยาวๆนะครับ ช่วยรับน้ำหนักให้กระจายพื้นลงได้ดีลงนะครับ คือพูดง่ายๆคือมันจะช่วยรับน้ำหนักบริเวณอ่าพื้นรองเท้าของเราอะรับน้ำหนักได้ดีมากๆนะครับ อันนี้คือความความความรู้สึกของผมส่วนตัวนะ คนอื่นผมไม่รู้นะว่าคิดยังไงนะ แต่ความรู้สึกของผมอะผมว่าพื้นรองเท้ารุ่นนี้มันทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับตัวใหม่ที่มีนะเวลานี้จากที่เคยใส่ทั้งสองรุ่นนะ ผมว่าตัวเก่าชุดพื้นโอเคกว่านะครับ ผมเฉพาะชุดพื้นนะ ไม่เกี่ยวกับตัว upper นะ ต้องแยกไว้ก่อนนะครับ ต้องแยกไว้ก่อนนะครับอ่าอันนี้ก็คือความรู้สึกนะครับเอามาให้ใส่ให้ดูกันสำหรับเจ้าตัวรองเท้า Nike Phantom จี เอ็กซ์ รุ่นเก่านะครับ ตัว จี เอ็กซ์ รุ่นแรกนะครับ คู่สีขาวเขียวมิ้นท์คู่นี้เอามารีวิวสวมใส่ให้ดูกันแบบชัดๆนะครับ ซึ่งเจ้าตัวรองเท้ารุ่นนี้มันกำลังมีสิน ที่ร้านกำลังมีสินค้าเข้ามานะครับได้ระยะหนึ่งแล้วผมเองก็อยากจะเอามารีวิวย้อนหลังให้ดูนะครับว่ามีสินค้าเข้ามาแล้วนะสำหรับใครที่อยากจะได้รองเท้าก็จะเป็นสีประมาณนี้นะครับแบบนี้นะครับใครที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ Facebook รองเท้าฟุตบอลกันเองนะครับมีอยู่สองเพจนะครับหน้าตาเพจเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับใครสนใจสามารถ inbox สอบถามข้อมูลได้ได้เลยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้ามีรองเท้าคู่ไหน เอามารีวิวใหม่ๆก็ขอฝากช่อง YouTube ไว้กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกันแล้วกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ สวยงาม